พามาดูเด็กๆในบ้านนะคะ หลังจากที่ฝนตกฟ้าร้องเด็กๆได้นอนบ้าง ไม่ได้นอนบ้างนะคะ เพราะว่าบางตัวก็กลัวฟ้ามากๆนะคะ บางตัวค่อนข้างกลัวฟ้ามากๆ นี่นะคะ เจ้าไอติมคือตัวดำที่มีปลอกคอนั่นนะคะ ก็คือขี้กลัวสุดๆสั่นไปหมดนะคะ เวลาฟ้าร้องฟ้าแลบนะคะ ไปดูเจ้าหลง ก็จะนอนแต่กองทรายนะคะ พอฝนตกฟ้าร้องไม่มีที่นอน ก็เลยต้องย้ายตัวเองมานอนอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ชอบนอนบนผ้านะคะ ชอบนอนบนทราย ชอบนอนบนดินนะคะ เวลาฝนตกฟ้าร้องไม่มีที่นอนเพราะน้ำท่วมบ้านนะคะ ก็เลยต้องย้ายมา อันนี้ก็คือคุณนายวอลแวร์นะคะ คุณนายวอลแวร์ ดูตาของคุณนายวอลแวร์ซะก่อนนะคะ เป็นยังไงคะ นอนช่วงนี้นะคะ อันนี้คุณหมีนะคะ ก็ออกจะตุ้งติ้งสักหน่อยนะคะ แม่ๆ แต่ก็นอนแล้วก็ขี้กลัวมากๆ เวลาฟ้าร้องฟ้าแลบหูนี่ก็จะหลูบไปเลยนะคะ ส่วนคุณฝ้ายนี่ไม่กลัวอะไรนะคะ เพราะว่าเป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงกลัวก็ไม่ได้วิ่งไปนะคะ ก็เลยต้องนอนบนผ้าแบบนี้แล้วก็ตื่นค่อนข้างสายนะคะ ส่วนคุณลีโอนี่ก็เดินไปทั่วเวลาฝนตกนะคะ ดูหน้าตาของคุณลีโอนะคะ เวลาฝนตกก็จะเดินไปทั่วสักหน่อยนะคะ นี่นะคะ ส่วนเจ้าตัวนี้ ฝนตกใครเข้าใกล้ก็ไม่ได้หวาดระแวงนะคะ เวลาจะหลับจะนอนก็ค่อนข้างยากเพราะกลัวฟ้ามากๆ ไม่รู้จะไปซุกตรงไหน เข้าใกล้เพื่อนๆก็จะโดนงับนะคะ ก็เลยต้องอาศัยการแอบนอนหมอบแบบนี้ แล้วก็นอนตื่นสายเหมือนกับเขาไปด้วยนะคะ ส่วนคุณป้าแหลมซึ่งเป็นแม่เลี้ยงของเด็กๆทุกตัวนะคะ ไม่ว่าหมาจรตัวไหนรุ่นไหนเข้ามาป้าแหลมก็จะต้องเลี้ยงเด็กๆ ทุกตัวที่เข้ามาใหม่นะคะ ถ้ามีนมให้กินได้คงจะให้กินแล้ว แต่บังเอิญป้าแหลมไม่มีนมไม่มีเต้าให้เด็กๆกินนะคะ เพราะว่าป้าแหลมได้ทำหมันแล้วนะคะ ป้าแหลมก็เลยใช้วิธีการนอน แล้วก็ยืนดู แล้วก็คอยห้ามเวลาเด็กๆทะเลาะกันนะคะ นี่นะคะ นั่นนะคะ แล้วก็จะมีเจ้าตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกนะคะ นี่ แล้วก็จะมีนี่นะคะ ตัวหนึ่งก็กำลังหานู่นหานี่หาแมลงสาบนะคะ นี่นะคะสำหรับตุ้ยนุ้ยก็คอยเลี้ยงเจ้าโทนที่จอมโวยวายอยู่ในกรงนะคะ และส่วนตัวนี้ก็จะหาแมงสาบตลอดทั้งวันนะคะ เข้าไปดูในบ้านอีกนะคะ เข้าไปดูในบ้าน อันนี้ก็คือตู้เย็นแช่ไก่นะคะ ส่วนคนนี้ก็เป็นคุณลุงแฮมนะคะ เป็นคุณลุงแฮมที่ไม่ชอบให้ใครจับเท้า แล้วก็ไม่ชอบเฉอะแฉะ แล้วเวลาฝนตก คุณแฮมก็จะไม่ออกจากบ้านเลย เพราะกลัวเลอะเท้ามาก แล้วคุณแฮมเป็นอะไรที่ค่อนข้างห่วงเท้ามากๆนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูคุณแฮม คุณแฮม จับหน่อยเนี่ย โอ้ยขอจับเท้า ไม่ได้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 โอ้ยนี่นะคะ จับตรงไหนก็ได้ทุกตรงยกเว้นตรงเท้านะคะ สำหรับคุณแฮมนะคะ คุณแฮมนี่ห่วงเท้าค่อนข้างมากนะคะ พาไปดูคุณลิลลี่ คุณลิลลี่ก็จะนอนอยู่ในเก้าอี้ของแม่ทุกวันนะคะ หลังจากที่เก็บที่นอนของเด็กๆแล้ว คุณลี่ก็จะนอนอยู่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ นี่สำหรับที่นอนของคุณลี่ อันนี้ก็คุณแฮมนะคะ จับตรงไหนก็ได้ยกเว้นตรงเท้านะคะ นี่นะคะ คุณแฮม จับตรงไหนก็ได้ทุกตรงนะคะ จง ยกเว้นตรงเท้าเท่านั้นที่จับคุณแฮมไม่ได้นะคะ อันนี้ก็ยังไม่ครบทุกตัวนะคะ ในบ้านยังไม่ครบทุกตัวนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างนอกอีกนะคะ พาไปดูข้างนอกอีก นี่นะคะ พาไปดูด้านนอกอีกนะคะ นี่นี่นี่อันนี้นะคะ ก็มาคอยดูแม่ เอ๊ะแม่กินอะไรเนาะ มีแบ่งให้ไหมเนาะ นี่นะคะ นู่นนะคะ เดินไปทางนี้ เดินไปทางนี้ นี่กำลัง นี่เตาไฟสำหรับไว้นึ่งไก่นะคะ ไว้นึ่งไก่นึ่งข้าวนะคะ พาไปดูเจ้าโทนที่อยู่ในกรง นี่นะคะ เจ้าโทนสุดหล่อของเรากรงก็บริเวณนี้ก็มีพี่สาวเข้ามาอยู่ด้วยนะคะ นี่นะคะ เข้าไปใกล้อีกนิดนึง นี่นะคะ เจ้าโทนผู้ยิ่งใหญ่ ใครเข้าใกล้ก็ไม่ค่อยได้ <laughs> อย่ามาเข้าใกล้ผมนะ โอเคโอเค โอเคโอเค สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ โอเคโอเค โอ้รัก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 แล้วโทนเหมือนกันล่ะโอ้ย ใครก็เข้าใกล้ไม่ค่อยได้นะคะ โดยเฉพาะพี่ๆ มีแต่แม่กับพี่ กับน้ำที่คนเลี้ยงที่เข้าไปได้นี่นะคะ นี่ก็มารวมตัวกับคุณแม่แล้วนะคะ นี่ช่วงเช้าก็จะลักษณะนี้นะคะ นี่นะคะ ช่วงเช้าก็จะเป็นแบบนี้ในทุกๆวันนะคะ นี่นะคะ ก็มีสำหรับบางตัวที่ยังนอนยังไม่ตื่นยังไม่อยากจะลุกนะคะ ทางนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นกิจวัตรประจำวันแล้วก็ยังมีหน้าบ้านด้วยนะคะ ยังมีหน้าบ้านเด็กๆยังอยู่หน้าบ้านด้วยก็มีนะคะ นี่แหละค่ะ เด็กๆในบ้านก็จะเป็นลักษณะนี้หลังจากฝนตกนะคะ ก็เสร็จภาระแล้วนึ่งข้าวนึ่งปลาก็เตรียมออกไปเข้าเอาข้าวไปให้เด็กๆหมาจรนอกบ้านนะคะ